สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูเก่งปฏิญญาสอนโยธา ครูโรงเรียนวัดนางพิมพ์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการทำ Photoshop นะครับ การทำรูปทำพื้นหลังแล้วก็ใส่ตัวอักษรนะครับมาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นเราทำกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้อง เปิดไปที่โปรแกรม Photoshop ก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อได้โปรแกรม Photoshop ออกมาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ไฟล์เพื่อที่จะหากระดาษแผ่นใหม่มาให้เราทำงานนะครับ กดพร้อมครูเก่งเลยนะครับ แล้วกดไปที่ New นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะตั้งชื่อว่า ครูเก่ง 111 แบบนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า wide และคำว่า height นะ มันจะเป็นการกำหนดขนาดของรูปภาพนะครับ ความใหญ่ความเล็กนะ ซึ่งมีหน่วยเป็นพิกเซล ซึ่งเป็นความละเอียดความใหญ่ของรูปภาพนะครับ ซึ่งถ้าเป็น 1280 คูณด้วย 720 เนี่ย จะเป็นอยู่ในระดับ HD นะครับ ความละเอียดอยู่ในระดับ HD ซึ่งภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 1920 คูณ 1080 เนี่ย จะขึ้นมาเป็น Full HD นะครับ อันนี้ก็สามารถใส่ในจอของธรรมดา หรือจอที่มีขนาดค่อนข้างกว้างได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 3840 คูณ 2160 เนี่ย จะเป็น UHD หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า 4K นะครับ ที่เราดูกันในหนังนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวครูเก่งจะใส่แค่ 1920 นะครับ คูณ 1080เพราะเรานำเสนอในงานคอมพิวเตอร์เนาะ ส่วน resolution ตรงนี้นะครับ คือความละเอียดของภาพในเนื้องานนะ ครูเก่งจะปรับเป็น 600 นะครับ ส่วนระดับสีตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด RGB เนี่ย RGB จะใช้กับการ ทำไฟล์ที่เสนอหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น CYMK Color นะ จะใช้กับงานพิมพ์นะครับ ที่พิมพ์เป็นการ์ด พิมพ์เป็นโปสเตอร์ หรือพิมพ์เป็นอันใหญ่ๆนะครับผมครูเก่งเลือกเป็น RGB นะครับ ตรงนี้บิตนะครับครูเก่งใช้สัก 16 บิตครับ ตรงนี้นะครับ background นะครับ ที่เรานิยมใช้จะมี 2 แบบคือ background แบบ white และ background แบบ transparent นะครับ background แบบ white ก็คือ พื้นหลังจะเป็นสีขาวเลย ซึ่งเหมาะกับงานที่เราจะทำวันนี้นะ ส่วน background ที่เป็น transparent พื้นหลังจะเป็นโปร่งใสนะครับครูเก่งขอเลือกแบบ white นะ แบบสีขาวนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ โอเค สร้างไฟล์ใหม่มาเลยนะครับ เริ่มต้นนะ เริ่มต้นเลยจะเป็นการใส่รูปพื้นหลังนะครับเก่งเตรียมไว้แล้ว ใส่รูปพื้นหลังไปที่ไฟล์แล้วก็ Open ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเลยครูเก่งเตรียมไว้ที่หน้าจอก็คือ Desktop นะ นี่ภาพพื้นหลังนะครับ เป็นรูปนี้เลยนะ แล้วครูเก่งจะขยายขนาดให้ป้ายตรงข้างล่างเนี่ยหายไปนะครับ เดี๋ยวจะขยายขนาดนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการกด ขยาย Ctrl C ตรงนี้ครับ แล้วก็มาไว้ที่หน้านี้ มาแล้ว เราจะได้รูป พื้นหลังที่ครูเก่งเตรียมไว้นะครับ มาไว้ที่หน้าที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราจะมีป้ายข้างล่างใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูเก่งจะทำการตัดข้างล่างออกนะ โดยการกด Ctrl T แบบนี้ แล้วก็ลากมันลงมาแบบนี้นะครับ ตัวอักษรหายไปแล้ว แล้วก็กด Enter นะครับ พอได้พื้นหลังแล้วนะครับ ครูเก่งจะมีการพิมพ์ตัวอักษร ซึ่งกดไปที่ตัว T ด้านซ้ายมือเลยนะ แล้วมากดตรงตำแหน่งที่ต้องการ ที่ครูเก่งต้องการพิมพ์คือดูตามเลยนะครับ หลักสูตร ปบัณฑิตนะ วิชาชีพครู มันเกินใช่ไหมครับ กดตัวข้างบนนะที่เป็นลูกศรนะ เพื่อย้ายข้อความมาตรงกลางนะครับ ได้แล้วเนาะครูเก่งจะพิมพ์ต่อนะ เป็นบรรทัดล่างไปที่ตัวไหนครับ ที่ตัว T มากดตรงที่ต้องการนะครับ แล้วครูเก่งก็จะพิมพ์ต่อ แบบนี้ ตัวอักษรเกินอีกแล้ว ใช้วิธีเดิมครับ ลากกลับเข้ามา แบบนี้ ตัวอาจจะใหญ่ไปสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวครูเก่งจะเลือกฟอนต์นะครับ ไปที่แถบข้างบนนะครับ เลือกฟอนต์ได้เลยนะ เอาตัวอะไรดี ลองเลือกมาสักอันหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ย่อขนาดลงมาหน่อยนิดนึง เป็นสักตัว 12เอาแค่นี้ก็พอนะครับ หลังจากนั้นครูเก่ง จะใส่ชื่อของครูเก่งเองไปข้างล่าง ก็กดที่ตัว T เหมือนเดิมนะครับไปพร้อมๆกันนะ แบบนี้ ลากมาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการ เปลี่ยน ตกแต่งนะครับ ตกแต่งตัวอักษรนะครับ ให้ มีความเป็นมิติมากขึ้น โดยอันแรกเลยนะครับครูเก่งจะเลือกสีให้มันก่อนเลยนะครับ เลือกสีให้ก่อนเลย อย่างคำว่าหลักสูตรป.บัณฑิตวิชาชีพครูเอาสีอะไรดีครับครูเก่งเอาเป็นสีน้ำเงินละกัน สีน้ำเงินเข้มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชมงคลเหมือนกันนะฮะครูเก่งก็จะแต่งสีเหมือนกันนะครับ อันนี้เอาเป็นสีชมพู เดี๋ยวครูเก่งจะเลือกเป็นสีชมพูนะ ตกลงโอเคครับ แล้วชื่อครูเก่งก็จะทำเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน นะครับ เรียบร้อย แล้วกดโอเค ตอนนี้ชื่อครูเก่งบางไปนิดนึง เดี๋ยวครูเก่งจะเพิ่มขนาดให้มันเป็นมีความหนานะครับ ต่อไปนะ ต่อไปครูเก่งจะเพิ่ม stroke ให้มัน stroke คือมิติของมัน แต่ลองดูกันนะ stroke คืออะไร มาที่ตรงนี้เลย fx ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ ไปที่ stroke นะครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ stroke คือความหนาของตัวอักษรที่เราจะทำนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว นี่คือขนาดใหญ่นะ และนี่คือขนาดเล็ก เห็นไหมครับ สามารถปรับขนาดได้เลยว่าเราต้องการแค่ไหน ตามความเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นกดอะไรครับ Bevel and Emboss นะครับ ตรงนี้นะ ลองทำดูเพื่อเพิ่มมิติให้มันนะครับ ดูใกล้ๆดีกว่า ลองดูใกล้ๆดีกว่าแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือความหนามิติของมันนะ แล้วก็อันนี้เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าต้องการให้ความหนาความแข็งแค่ไหนนะครับ ตามความเหมาะสมที่เราต้องการเลย เดี๋ยวครูเก่งจะลองปรับให้ดูก่อนนะ ว่าเราต้องการความหนาความละเอียดแค่ไหนนะครับ อันนี้คือความนุ่มของมันนะ แล้วแต่เราเลยครับ ตอนนี้ drop and shadow ลองกดดูครับ กดตามครูเก่งนะ อันนี้คือเงาของมัน เงาพื้นหลังของมันนะ ที่จะตกกระทบต่อพื้นหลังของเรานะครับ เราลองลดมาตามขนาดที่เหมาะสมสิ และตรงนี้คือองศามุมของมันที่เงามันจะตกกระทบนะครับ นี่ความจางความหนาแล้วแต่เราชอบเลยนะ กดได้เลยนี่คือขนาดนะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ กดตกลง แล้วเราก็มาดูกัน กด Ctrl แล้วก็ลบลงมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆก็ได้ครับ แบบนี้นะ นี่คือเต็มจอเลยนะ หลักสูตรป.บัณฑิตวิชาชีพครู อ้าว เรามาแต่งอีก2บรรทัดที่เหลือดีกว่านะครับ มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ เราจะแต่งตรงนี้ไปที่ไหนฮะ ฟังก์ชัน fx ตรงนี้ครับ สโตรกเหมือนเดิมฮะ ทีนี้ครูเก่งอยากเปลี่ยนสีขอบไม่ใช่สีขาวแล้วเอาเป็นสีอื่นได้ไหมลองกดดูนะ เอาเป็นสี ดำแบบนี้แล้วก็กดโอเค เห็นไหมฮะ สโตรกเป็นสีดำแล้ว ขนาดไซส์ของสโตรก เล็กลงนิดนึง ประมาณนี้ครับผม จากนั้นมีอะไรอีกครับ มีอะไรอีก ลองไปที่Bevel and Emboss ครับผม อันนี้คือความหนาความละเอียดเหมือนกันครูเก่งแต่งเหมือนเดิมนะครับลองแต่งดูนิดนึง จะได้มีความนุ่มนวลขึ้นเดี๋ยวครูเก่งจะลองซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ลองเพิ่มครับ ลองเพิ่มนิดนึงนะ พอได้แบบนี้ดีกว่านะครับ โอเคเลยนะ ตกลง พอได้ไหมครับ ทีนี้ชื่อครูเก่งครูเก่งเอาแบบง่ายๆแล้ว แบบง่ายๆ โดยการกด ทำสโตรกอย่างเดียวดีกว่าอันนี้ ไปที่ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ไปที่สโตรกครับ เป็นสโตรกสีขาวเหมือนเดิม แบบนี้ดีกว่านะ โอเค เอาง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ครูเก่งเตรียมรูปไว้อีกรูปหนึ่งคือรูปของตัวการ์ตูนนะ เดี๋ยวครูเก่งจะเอามาใส่นะครับ ไปที่ ไฟล์ แล้วก็ Open เตรียมไว้ที่หน้าจอก็คือ Desktop นะครับ Desktop ไว้ที่หน้าจอ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Open ซึ่งมันเป็นรูป PNG อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คุมมันแบบนี้ แล้วก็ Ctrl C ครับ ไปลงแล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะครับ ย่อขนาดให้มีความ เล็กใหญ่ตามต้องการเลยนะ แบบนี้ แต่จะไว้ข้างๆดีกว่าเนาะ แบบนี้ดีกว่า นี่เอาไว้ข้างๆแบบนี้ โอเค ได้แล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับ การทำตัวอักษร การใส่สโตรกนะครับ การเปลี่ยนฟอนต์ การเปลี่ยนขนาด สี แล้วก็มีความสามมิติ แล้วก็ใส่เงาพื้นหลังลงไปด้วยนะครับ รวมถึงการใส่การแทรกรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือการเซฟรูปภาพที่เราทำมานะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็กด Save As นะครับ หลังจากนั้นชื่อเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครูเก่งเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ มาเลือกนามสกุลกันเลยนะครับ คือ JPEG หรือ JPEG นะครับ เลือกตัวธรรมดาเลยนะ แล้วจากนั้นกด Save เลือก Quality เป็นเท่าไหร่ดีฮะ เป็นสูงสุดเลยคือ 12 นะครับ Maximum นะ แล้วกดโอเค เราจะย่อหน้านี้ลงนะครับ แล้วดูที่หน้าจอสิที่เราทำกันไว้นะครับ รูปนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะ รูปนี้ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ครั้งหน้านะครับ จะมีความรู้ดีๆมานำเสนออีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ